วันที่ สาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ สำนักงานประกันสังคม สำนักงานใหญ่ ถนนติวานนท์ จังหวัดนนทบุรี นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้เดินทางมามอบนโยบาย เนื่องในวันครบรอบ สามสิบ ปี สำนักงานประกันสังคม โดยมีนายสุทธิสุโกศล ปลัดกระทรวงแรงงาน นายทศพลกฤตะวงศ์วิมาน เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม คณะผู้บริหารกระทรวงแรงงาน และเจ้าหน้าที่สำนักงานประกันสังคม ให้การต้อนรับ พร้อมชูนโยบายเร่งด่วนและสำคัญ ในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน และทิศทางในการทำงานของสำนักงานประกันสังคม ที่พร้อมก้าวสู่ปีที่ สามสิบเอ็ด โดยช่วงเช้า เลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ได้เป็นประธานจุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัย หลังจากนั้นพระสงฆ์ได้นำเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนที่คณะผู้บริหารจะได้ถวายเครื่องไทยธรรม สังฆทาน จตุปัจจัย และกรวดน้ำร่วมกัน ในโอกาสนี้ นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีมอบโล่รางวัล ผู้สนับสนุนส่งเสริม และทำคุณประโยชน์ต่อสำนักงานประกันสังคม สถานพยาบาลในดวงใจ สถานประกอบการดีเด่น บุคลากรดีเด่นด้านคุณธรรมจริยธรรม และองค์กรคุณธรรม ของสำนักงานประกันสังคม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ราย ทั้งนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้มอบนโยบายเร่งด่วน และทิศทางในการดำเนินงานของสำนักงานประกันสังคม
งานครบรอบ สามสิบ ปีต้องยอมรับว่า ประกันสังคม ก่อกำเนิดมาเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วนั้น มีเงิน กองทุนเริ่มต้นอยู่แค่พันกว่าล้านนะครับ วันนี้ผ่านมา สามสิบ ปี มีเงินกองทุนอยู่ สองจุดหนึ่ง ล้านล้าน ซึ่งเป็นมากที่สุดในประเทศไทย ก็เป็นเงินที่ เราดูแล เจ็ด กรณีนะครับ ดูแลเรื่อง การกองทุนชราภาพอะไรต่างๆ กองทุนทดแทน นี่คือสิ่งต่างๆที่เราดูแลเงินของผู้ใช้ ผู้ใช้แรงงานที่สมทบเข้ามานะครับ สามสิบ ปีในวันนี้ก็คือผมก็ขอขอบคุณสถานประกอบการ โรงพยาบาล พนักงาน ข้าราชการ ซึ่ง ตั้งใจ แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างดีจนได้รับโล่เกียรติคุณนะครับ แล้วก็ได้รับรางวัล นี่คือสิ่งที่เรามาให้กำลังใจกันตลอดนะครับ
สำหรับการจัดงานวันครบรอบ สามสิบ ปี ของสำนักงานประกันสังคม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้ชูนโยบายสำคัญ ให้สำนักงานประกันสังคม มีมาตรการส่งเสริม คุ้มครอง พัฒนา และสร้างหลักประกันทางสังคม สู่แรงงานนอกระบบ เพื่อยกระดับคุณภาพในการให้บริการ แก่นายจ้าง ผู้ประกันตน และประชาชนต่อไป